นมัสการค่ะ หลวงพี่ชื่ออะไรคะ
เจริญพร หลวงพี่ชื่อพระสมชัย วรธมฺโมเนาะชื่อเล่นชื่อหลวงพี่ชัย ตอนนี้พรรษาห้า พื้นเพหลวงพี่เป็นคนเชียงใหม่
โอ้แล้วมาบวชที่นี่ได้ยังไงคะ
ตอนนั้นหลวงพี่มาทำงานอยู่ที่นครปฐมเนาะ อืมพอดีพี่สาวได้แฟนอยู่แถวนี้ พี่สาวนี่แหละชวนบวชที่จริงเขาชวนมาหลายรอบแล้วนะ ตั้งแต่ปีห้าห้าแล้วมั้ง
อ๋อค่ะ แล้วเพราะอะไรถึงตัดสินใจบวชรอบนี้คะ
จริงๆก็กะว่าพ้นเบญจเพสก็จะบวชให้อะไรเงี้ย
อ๋อ พอได้ยินคำว่าบวชรู้สึกยังไงคะ
พอได้ยินคำว่าบวชก็เฉยๆนะ <laughs> เพราะว่าหลวงพี่ก็เคยบวชเป็นสามเณรมาก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ ที่ไหนคะหลวงพี่
แถวบ้านนั่นแหละเชียงใหม่
นานไหมคะตอนที่บวชเป็นสามเณร
ตอนที่บวชเป็นสามเณรก็อยู่ได้สี่ปีนะ
โอ้สาธุ
ตอนนั้นบวชเรียนด้วยบ้านขุน ตอนนั้นอยู่บ้านขุนอ่า
อ๋ออยู่วัดบ้านคุณ แล้วพอมาเจอศูนย์นี้ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ
เพราะตอนนั้นมันไม่มีอะไรเลยใช่ไหมเออตอนมาก็เพิ่งจะสร้างมั้งเพราะหอฉันก็ยังไม่มีหลังคาใช่ไหมตอนนั้นไม่มีอะไรเลย
อ๋อ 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 เพราะอะไรถึงทำให้อยู่ต่อมาจนถึงทุกวันนี้คะ
จริงๆก่อนที่จะบวชก็คือตั้งใจไว้แค่พรรษาหนึ่ง พออยู่ไปนานๆ พระพี่เลี้ยงนั่นแหละ ก็คือพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงก็ชวนไปเดินธรรมยาตรา ก็ตั้งใจไว้ว่าอ่ะไหนๆก็บวชมาแล้ว ก็คือขอให้ได้เดินสักครั้งในชีวิตอะไรเงี้ย เพราะก่อนนั้นนั้นก็ได้ไปต้อนรับอยู่
อืม
ต้อนรับ
อ๋อเคยไปต้อนรับสมัยเป็นโยม
พระธุดงค์ใช่ไหมอ่า สมัยเป็นโยมปีห้าเจ็ดมั้ง ปีห้าเจ็ด
แสดงว่าการไปต้อนรับนั้นก็ทำให้เรามีส่วนกับการตัดสินใจบวชไหมคะ
ก็มีนะ จริงๆคือพอเห็นพระเยอะๆแล้วเงี้ย มันก็มีกำลังใจ
อืม
อืม
สาธุเพราะอะไรถึงอยู่ได้มาจนถึงพรรษาห้าหกแล้วคะเนี่ย
จริงๆที่อยู่ได้ก็เพราะกำลังใจเหมือนกันนะ คือส่วนหนึ่งก็กำลังใจมาจากทางบ้าน แล้วก็กำลังใจที่ดีที่สุดคือคนรอบข้างๆนี่แหละ พระอาจารย์ พระพี่เลี้ยง พี่ๆพันเต จริงๆส่วนหนึ่งที่หลวงพี่ได้อยู่ตรงนี้นานๆใช่ไหม ส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งสถานที่เนาะ สถานที่เป็นที่สบาย แล้วก็สองบุคคลเป็นที่สบาย จริงสองอย่างนี้ก็สำคัญนะ ถ้าเราอยู่ที่ไหนก็ตาม ถ้าสถานที่เขาเรียกว่าสถานที่ไม่สบายใช่ไหม หรือว่าบุคคลไม่สบาย การจะอยู่ให้ได้นานก็ยาก อันนี้ก็ยากเนาะ
ประทับใจอะไรมากที่สุดในการอยู่ในเพศสมณะคะ
ที่ประทับใจก็หลักๆก็จะเป็นการใช้ชีวิตมากกว่า จริงๆการใช้ชีวิตของพระมันก็น่าทึ่งนะ คือพระเรามันก็ไม่ได้มีอะไรใช่ไหม มีแค่อัฐบริขาร มีไม่กี่อย่างเอง ผ้าก็มีแค่สามผืนใช่ไหม ของใช้ก็ไม่ต้องมีเยอะแยะมากมาย อืม มันดูเรียบง่ายดี ส่วนตัวก็ชอบอะไรที่มันง่ายๆอยู่แล้ว
อืม
อืม
คิดว่าได้ประโยชน์อะไรจากการบวชมากที่สุด
การบวชในครั้งนี้ก็ได้เยอะนะ จริงก็ได้เยอะคือหนึ่งก็ได้ได้ฝึกตัวเนาะ สองก็คือได้ละนิสัยที่มันไม่ดีออกไปได้เยอะ ก็ขอฝากถึงชายแมนๆเนาะ สักครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าอยากจะบวชก็ เข้ามาบวชที่ศูนย์ได้ เข้าพรรษา ก็รับทุกทุกทุกปีอยู่แล้วเนาะ ถ้าสนใจมาบวชก็เชิญมาบวชได้
ฝากอะไรถึงกัลยาณมิตรที่ทำหน้าที่ในการชวนคนมาบวช
สำหรับญาติโยมเนาะ คนที่ทำหน้าที่ในการชวนบวชจริงหน้าที่นี้ก็เป็นหน้าที่ใหญ่นะ เพราะถ้าไม่มีกัลยาณมิตรตรงนี้พระในศูนย์ก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้ใช่ไหมอืมก็ขอให้กำลังใจเนาะหลวงพี่ก็ขอเป็นกำลังใจในส่วนนี้ด้วย